คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาไปดูคุณครู
ตะกร้อทีมผสม
สาวๆเตะตะกร้อนะครับ เนื่องจากว่าคุณครูเห็นตะกร้อไม่ได้นะครับ เป็นต้องอยากเล่นโดยไม่ห่วงสวยนะครับ วันนี้เรามีคุณยายนง
ปกติก็เล่น
นะครับเป็นผู้นำทีมงานมากับ
เป็น
น้องนกนะครับ
วีนัสวิลเลียม
ผู้ที่ปกติก็ตีแบดนะครับ แต่เห็นนักเรียนมาเล่นตะกร้อก็เลยอยากเล่นกับนักเรียน
กับเซเรนาวิลเลียม
เราไปดูผลงานของพวกเขาว่าพวกเขาจะเล่นได้ไหมนะครับตอนนี้
มาดูนะครับ วิ่งเข้าเลย ไปตบตบตบ
มาดูคุณยายนงนะครับเตะแล้วครับ
เอ้
ข้ามหรือเปล่าครับ
ย
ไม่ข้ามนะครับ ก็
มาดูฝั่งนี้บ้างมาตั้งฝั่งนี้หน่อย
ต้องเริ่มใหม่นะครับส่วนฝั่งนี้เป็นคุณครูนุกนะครับ
ปึ๊บ เอาแม่นุก
มาดูคุณครูนุกจะ
เอ้
ข้ามตะข่ายไหมครับ ข้ามอยู่นะครับ
ย
ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เผื่อ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ว่าโมงแล้วหัวแตกนะครับ
เอ้ ยฟาวครับ
อันนี้ก็เล่นแบบไม่ห่วงสวยนะครับแต่ต้องดูว่าร่างกายจะบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ
ฟาว 1-2 นี้
ปกติก็ตีแบดก็น่าจะ
1-2 นะครับ
เล่นได้ง่ายกว่านี้นะครับแต่
เอามาดูคนไกลบ้าง
คุณครูบอกว่าวันนี้ขอเปลี่ยนเป็นกีฬายากๆนะครับ
เอาละครับ
มาดูครับ
ก็หญิงโอ้
นี่ครับลีลาของเขาใช้ได้ไหมครับ
ฝั่งโน้นครับวิ่งเข้า
มาดูว่าจะทำคะแนนได้อีกหรือไม่นะครับไปแล้วครับ
เอ้ ยเอ้
โอ้โหนะครับ
ย เอาขอยุติการถ่ายทอดเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากเวลาเราหมด
อันนี้ต้องฝึกฝนอีกนิดนึงแต่เป็นกีฬาที่เขาชอบนะ